แม่ถือ แม่หยังก่อน
แม่กัน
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 แม่แสง
แม่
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 แสง
แสงแม่บางเนี่ยนะคะ
บาง
ยูไนออยของเรานะคะแม่สามแม่บางนี่เป็นอะไรนะคะ
เป็นโรคกระเพาะ
เป็นอะไรอีก
เป็นความดัน
ความดัน
ปัดนี้เป็นโรคกระเพาะแล้วกินหยังสีกะสีห้า
จ้ะ
ถ้าพัดกินยาอันนี้มานี่
เดี๋ยวอันนี้น้ำเขาเรียกว่าน้ำมันงาเนาะน้ำ
น้ำมันงา
มันงายูไนออยเนาะยูไนออยเนาะ
อันนี้
ตั้งแต่กินยูไนออยนี่เป็นยังไง
รู้สึกว่ามันดีขึ้น แล้วกินแล้วกากินหยังก็ได้ของดองก็กินได้ข้าวก็กินแซ่บ
กินหยังก็ได้ นอนหลับ
บัดนี้นอนก็หลับบัดนี้บ่เป็นสิห้าเป็นหยังแต่กี้สองมือสามมือไปหาหมอไปฉีดยาแก้อาเจียนเดี๋ยวนี้ยาย
เดี๋ยวนี้ไม่มีอาการเลย
เดี๋ยวนี้บ่มีอาการยาแก้อาเจียนก็บ่ได้กินถือว่ายาตัวนี้นั่น
ค่ะ น้ำมันออย
น้ำมันออย
ยูไนออยยูไนออยยูไนออยนี่เยี่ยมไหมคะ
โอ้ย
ลอย
เยี่ยมถือว่าเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเนาะ
เยี่ยมเยี่ยม
และสามีที่เป็นเบาหวานก็ดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้น
ดีขึ้นจนได้บอกต่อเพื่อนญาติๆข้างบ้านเนี่ย
กิน ดีขึ้นกินข้าวก็แซ่บนอนก็หลับ
สุดยอดสุดยอด
ให้ว่าโอ้ยสุดยอดดีขึ้นเลยยา
สุดยอดสุดยอดทีนี้แม่แส
แม่แสงเป็นน้ำตาไหล
งเป็นไรนะ น้ำตาไหลเป็นเกี่ยวกับระบบสายตาเนาะ
กินแล้วก็น้ำตาเศร้าไหล
น้ำตาเซาไหล
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ดีขึ้นกว่าเก่าอยู่
จ้ะดีขึ้น
แต่ว่ากับบ้านเศร้าแต่ว่า
ดี
โอ้
ก็ดีขึ้นหลาย
ขึ้น
พระเจ้าจอร์จ
จ้ะเพิ่งกินได้
มันยอดมาก
30 เม็ดเนาะจ้ะอันนี้ซื้อขวดละ90แคปซูลนะคะอันนี้คุณยายอะไรนะ
แมน
ยายกัน
ยายกัน
ยายกันยายกันเนี่ยเป็นเรื่องสายตาเนาะยาย
ให้ยกขึ้น
อันนี้ ยายเนี่ยเพิ่งมาซื้อ เพราะว่าพี่บางกับพี่แสงเป็นคนแนะนำบอกต่อเนาะเพราะฉะนั้นยายกันเนี่ยเพิ่งจะซื้อไปกินเดี๋ยวเราจะมาติดตามตอนต่อไปนะคะคลิปต่อไปเดี๋ยวเราส่งเราติดตามคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
ว่า จ้า